สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ผลและผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ แอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ อารอบแรกรอบเฉพาะกิจนะคะ เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด นะคะ เข้าตัววิ่งนะคะ ตัวที่แอดให้วิ่งให้รูดให้ฟันนะคะ นี่นะคะ สี่กับเจ็ดนะคะ มานะคะพี่น้อง เจ็ดบน อ่า สี่บนเจ็ดล่างนะคะพี่น้อง เจ็ดแปดแอดไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นหลุดไปนะคะ อ่า สำหรับรอบ พิเศษนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ กับ หก ศูนย์ นะคะ บนไม่เข้านะคะ เข้า เข้าเด่นนะคะ เข้าเด่นศูนย์วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ อ่า สำหรับรอบ รอบพิเศษล่างนะคะ หกศูนย์ นะคะ แอดก็มี ศูนย์หก นะคะ ตัวกลับนะคะ ส่วน หนึ่งเก้าหก รอบปกติและ แปดห้า นะคะ ไม่มีนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดนะคะ มาเนาะ พี่น้อง สายวิ่งสายรูดสายฟันนะคะ ก็แอดไม่มีนะคะพี่น้อง ส่วน สี่เจ็ด นะคะ ก็เข้าเด่นสี่อีกนะคะ แอดไม่มีนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด ปีหกสี่นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ แอดได้คำนวณตัวเลขมาแล้วนะคะ พี่น้องกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด ปีหกสี่นะคะ เลขเด่น วิ่ง รูดแล้วก็ฟันนะคะพี่น้อง แอด แอดให้ สอง สาม แล้วก็หกนะคะ สำหรับตัวจอสามตัวนะคะ สามตัว สาม หก สอง นะคะ ห้าเจ็ดสอง ห้าสี่ศูนย์ สามหก สามสอง หกสองนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ ชุดสองตัวนะคะ พี่น้อง ห้าเจ็ด ห้าสอง เจ็ดสองนะคะ ห้าสี่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรพารวยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ สามหก หกสอง ส่วนชุด ห้าเจ็ดสองนี่แอดชอบไปที่ห้าสองและเจ็ดสองนะคะ พี่น้องมองชัดไหมเนาะน่าจะชัดอยู่นะคะ สำหรับชุดห้าสี่ศูนย์นะคะแอดชอบสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะที่แอดวางให้เป็นเลขเด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ พี่น้องวิ่งรูดได้ฟันได้นะคะ แอดชอบนะคะ สองแล้วก็หกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ พี่น้องผิดถูกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ